สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้อยู่กับรถขุด เอส เค สองร้อยฮะ เอาเอามาแล้ว อาร์มทักทายแล้ว
ไม่เอาพ่อ
จับมือจับมือจับมือ
ไม่เอาเปล่าพ่อ
ใช่อาร์มหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พ่อใช่ครับ
กับรถคู่ใจของเขาเนี่ย อาร์มเนี่ย
อ๋อ ใช่เจ้าของ
อาร์ม อาร์มสายโหดครับ
ทำไม ทำไมเอาขับไม่ได้ขูดพ่อ
อืม อาร์มชอบคันนี้
ทำไม
อาร์ม อาร์มชอบ
ทำไมคุณต้องขับคันนั้นพ่อครับ
คันใหญ่ฮะ อืม
ทำไมมันต้องขับคันนี้เหรอ
วันนี้ โยนทรายอย่างเดียวแล้วโยนอย่างเดียวฮะ ไม่ได้ขุดแข็งอะไรแล้วฮะเนี่ย งานถนัดของเขาเลยฮะ สายนี้โดยเฉพาะครับ งานตรงสายนะฮะเนี่ย หนุ่มๆนี่เขา ชอบสุดๆนะคล่องตัวสุดๆนะการทำงานของเขา อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวท็อปนะเป็น Mark สิบ นะ วาย เอ็น สิบห้า เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ฮีโน่นะฮะเนี่ย มีความทนสุดๆครับ แบรนด์นี้ขึ้นชื่อแล้วฮะ เรื่องความทนนะฮะ เอากำลัง
เอาทำไมที่ทักทายพ่อ
อาร์มทักทายมาแล้ว เอากำลังใช้วงสวิงฮะ แต่ว่าบุงกีนี่โอ ทะลุแล้วนะฮะเนี่ย น่าจะอยู่ระหว่างการ ปรับปรุงหรือว่าสั่งซื้ออยู่ฮะเนี่ย ใบแท็ก แปดสิบ เซน ลอเลอร์เจ็ดแคเรียสองครับ
ดูแล้วนะพ่อ แกแหกหัว
ครับ เครื่องยนต์นี่ยังไม่มีควันนะฮะ การเผาไหม้ยังสมบูรณ์ แบบนะฮะ ไม่มี ไม่มีควัน ไม่มีควันขาว มีแต่ไอความร้อนออกมาฮะ เอา เอา เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว
พ่อ
วันนี้ยืนแพ็คคู่นะ นะฮะ ร้อยสี่สิบอยู่ทางนู้นครับ เอส เค ร้อยสี่สิบ เจ้านี้ใช้แต่ เอส เค เอ้ย ใช้แต่โกเปโก้ล้วนๆเลยฮะ สาวกโกเปโก้ เก็บให้หมดฮะ สวิงเก็บให้หมดเลย งานต้องเนียบครับ ดูเลยเริ่มมีรถมาหรือเปล่า เราเจอฝุ่นเต็มๆแล้วเนี่ย ช่วงนี้ฝนไม่ตกฮะ เป็น หน้าแล้งนะ ฝุ่นจะเยอะฮะ ยิ่งรถ รถบรรทุก ย่ำไปย่ำมานี่เป็นฝุ่นเลยฮะ อ่ะ ดูมุมนี้ครับ คอยดูว่าจะตักกี่ทีเนี่ย โอ้ จัดเต็มอุ้มครับ
ทำไมตักเยอะมากครับ
บุกี เอ อี นะฮะเนี่ย
โทษนะคะไอ้เซโร่สิบกว่าคันโน่นครับ
อริยะ อีคิวเมนฮะ
ดูปัดตายครับพ่อ
ฮะ
ดูทำไมปัดตายแล้วครับดู
อ้าว โอ้ อ้าว กำลัง กำลังแต่งที่ยืนนะ คันนู้นครับ วันนี้วันนี้เดินเบาเนี่ยเร่งเครื่องไม่โหดเท่าไหร่ฮะอาร์มครับ ไปเรื่อยๆนะโอ้ปีกหายไปแล้วข้างนึง น่าจะน็อตขาดฮะ อุ้มแล้วโยนอุ้มแล้วโยนอย่างเดียวเลยฮะ เอ๊ะเอ๊ะมันวันนี้ทำไมไม่ปีนกองหินโชว์หน่อยเนี่ย
ทำไมไม่มีขึ้นสูงอ่ะพ่อ
เออเพราะว่าเครื่องดึงเขาซ่อมเสร็จแล้วไง อาร์มเลยอาร์มเลยไม่ขึ้นละ อ้าวเริ่มใช้วงสวิงแล้ว นี่นะ
พ่ออย่าเข้าไปใกล้มันนะพ่อ
ฮะ
อย่าอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับ
ไม่ให้เข้าไปใกล้เหรอ
ใช่ครับอย่าอย่าเข้าไปใกล้นะพ่อ
อ๋อร้อยสี่สิบก็จัดที่ยืนฮะ อันนั้นประจำแท่นเลยนะตักเข้าแผ่นเลยฮะ เข้าแล้วก็ใช้สายพานลำเลียงขึ้นไปนะครับ
สักสักโคนั่นน่ะ โค
ครับ ประจำหน้างานอยู่นี่ทั้งปีนะไม่ได้หนีไปไหนเลยฮะ สำหรับ เอส เค สองร้อยเนี่ยมีแค่ออกไป ช่อมเอ้ยทำช่วงล่างแล้วก็ <laughs> ทำบุกกี้แค่นั้นแหละฮะ สีสันยังเดิมๆฮะ
โอ้เก็บเสร็จแล้วพ่อ
อืมใกล้จะเสร็จแล้ว
แล้วแล้วก็ปิดคลิปเลยพ่อ
ก็ปิดคลิป
นะครับ
โอ
พอไปที่สร้างครับ
้ เอ๊ะทำไมไม่เอาฟันมาใส่เนี่ยฟันหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ยังว่านะไม่ไม่ได้ขูดไม่ได้งัดแข็งอะไรฮะ ใส่ไอ้แผ่นเหล็กแทนฟันก็ได้เนี่ย การการเก็บงานนี้เนียนๆเลยฮะ ถ้าใส่แผ่นเหล็กปลายฟันนะ
โอ้
จัดจัดได้ชมกันใกล้ๆครับโอ้เสร็จแล้วฮะแป๊บเดียวฮะ
ย แล้วแล้ว
บุงกีฟิตเปี้ยเพราะว่าทำมาใหม่ฮะ ควานบุตรสลักใหม่เนี่ยอย่างกับป้ายแดงฮะบุงกีของเขา บุงกีนี่ก็ยกลูกใหม่เข้ามาใส่ได้เลยนะฮะทุกวันนี้มีขายเยอะแยะเลยสำหรับบุงกีรถขุดมือหนึ่งมือสองงาน จีนงาน เกาหลีมีหมดฮะเอ้าไปไหนแล้วอาม
ไปแล้วเริ่มแล้วพ่อ
โอ
พ่อปิด้คลิปไปแล้วพ่อพ่อปิดคลิป
จะไปขึ้นกองหินแล้วมั้งเนี่ย
พ่อปิดคลิปไปแล้วนะครับ
ไปดูกองหินว่า
ได้ครับ
ไม่ไป
ปิดคลิปไปแล้วพ่อ
อ้าวคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ฮะจบที่รถขุด KOBELCO เอส เค สองร้อยฮะ เจ้าเก่าเจ้าประจำอาร์มสายโหดฮะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ